สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้ว หลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มา บัดทีนี้ซุปหน่อไม้อีกแล้วครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นั่นผักเฮาก็มีแต่ผักแบบ โอ้ย เข้ากันแฮงเด้พี่น้องเอ้ย นี่เลย ผักคราดนะครับ เดาลิ้นดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ ซาลิ้นนั่นละ ผักคุณเลิศครับ หลังบ้านเฮาเองงามๆ บักเขือคืน บักเขือเปราะนี่ครับ ขิงกระชายนะครับ อันนี้ก็แบบเข้ากันบักคักเลยเด้ครับนี่ แซ่บๆ แล้วก็ผักไห่ขมๆ จักหน่อย นี่ครับ ผักไห่ซื้อซอยคุณยายอยู่นั่น อยู่บ้าน อยู่โรงเรียนครับ มา บัดทีนี้มากินนำกันกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวสายใหม่ๆ พี่น้อง ฮ้อนๆ จัดเลย คำแรก เน้นๆ สุดๆ แซ่บ มีพี่น้องหลายคนถามเรื่องลดน้ำหนัก ลงไปจักโลแล้ว ตอนเนี้ยไหลลงมา 21 กิโลแล้วครับ ไขมันหน้าท้องหายไป 11 นิ้วครับพี่น้อง 3 เดือน <laughs> ทั้งๆ ที่กินได้ปกติว่าซั่นว่า นี่ล่ะพี่น้องเขาเอิ้นลดแบบถูกวิธี มันสิบ่โทรม แล้วก็บ่ต้องอดอาหารครับ กินข้าวปกติเลย เขือคืน สุดยอด เดี๋ยวลองผักคาด เอ้ย ผักคาดว่าซั่นว่า ขออภัย ผักไห่ เพิ่นว่าขมเด้นี่ เป็นผักไห่ใหญ่ เพิ่นว่ามันสิขมบักคักเลย เดี๋ยวเฮามาลองกัน สำหรับผมเนาะ ขมแบบพอดี บ่ได้ขมแบบจนกินบ่ได้อะครับ แบบพอดีพอดี เข้ากันเลยครับ กับซุปหน่อไม้ ผักคุณเลิศ แซ่บ หอม ผักคาดก็จะแม่นงาม เบิ่งแหน่ พี่น้องเอ้ย ถูกใจ เมนูบ้านๆ บ่ใส่หมวกก็บ่ได้พี่น้อง มันบ่ได้ขึ้นหลาย ผมก็ได้ แซ่บคัก สมอยาก เดี๋ยวคลิปหน้าสิกินตำบักหุ่ง เห็นผักขางามไหมครับ คิดอยากตำบักหุ่งซื่อๆ นี่ กินแต่ตำบักหุ่งอย่างเดียว กับผัก ผักไฮนี่ล่ะ ผักขาพร้อม หอมหอม หอมแซ่บ หวานหวาน แซ่บ ผักคาด ผู้เฒ่าเพิ่นว่าอย่ากินคักหลาย ในมันว่าซั่น ก็เลยบ่ได้กัดเบิดหน่วย จะแม่นแซ่บคักพี่น้องเอ้ย อาหารบ้านๆ เฮาก็ได้ โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะ อิ่มบัดทีนี้ครับ เทิงซาลิ้น <coughs> เทิงแซ่บ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ